สวัสดีครับเราต้องคิวแสนดีครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยวครับ ไตเลื่อน รถเกี่ยวไตเลื่อนครับ ปูเลสครับปูเลสแล้ว เริ่มปูเลสแล้วครับ ข้างในปูเลสครับข้างใน ตำใหม่ทั้งคันครับ พัดลมก็ทำใหม่พัดลม ทำที่แต่พัดลมใหม่ครับ หม้อน้ำยังไม่เอาขึ้นครับหม้อน้ำกับหม้อออย เอาขึ้นที่หลัง กลับไปแกงครับไปแกงเอาขึ้นที่หลังครับแกง ไปแกงร่อนข้าวเอาขึ้นที่หลัง นี่ตำตูดรถเกี่ยวอยู่ครับ ตำติดแล้วครับ พัดลมตะโปงลมก็ยังไม่ไต่ครับ ก็เอาไว้ไต่ที่หลัง พัดลมตะโปงลม เอาไว้ไต่ที่หลังครับ นี่ครับ ปูเลสแล้วครับปูเลส เลสก็ปูแล้วครับ อุ้มก็ไต่แล้วอุ้ม เจ๋วแล้วครับ เก็บตรงสวยงามมากครับตรง เชื่อมครับ เลสครับเลสทั้งกัน เป็นเลสครับเลส ปูตอนเมื่อวานครับ ปูเลสตอนเมื่อวานก็เตรียมติดเลยครับเตรียมติด สวยครับเลสอันนี้ ตามเลสแบบนี้ก็ดีครับ ไม่ต้องเก็บลูกภาพมากครับ นี่เป็นเลส เลสทั้งคันเลย ปูเลสแล้วครับนี่ปูเลสทั้งหมดเลย ข้างบนก็ปูเลส แจ๋วเลยครับ อันนี้ตำตูดรถเกี่ยวใหม่ครับ ปูเลดรถเกี่ยวใหม่ ตำปอมฟางใหม่ครับ ปอมฟางตำใหม่ครับปอมฟาง ปอมฟางก็เป็นเลดครับปอมฟางเป็นเลดเป็นเลดทั้งคัน ตรงล่างเต้นเครื่องก็ทำใหม่เต้นเครื่องทำใหม่หมดเลย แจ๋วเลยครับ ยังไม่ไต่เกลียวครับไต่เกลียวได้หลัง ไต่เกลียวได้หลังครับในนี้ไต่เกลียวได้หลัง ยังไม่ไต่เกลียวเลย ไต่เกลียวข้าวรีบ ตรงนี้ก็ปูแล้วครับ ข้างล่างก็เป็นเลนเหมือนกันครับข้างล่าง ปูเลนแล้ว เนี่ยครับ ตามตัวที่ กำบังฟางนะครับ กำบัง ฟางออกแรง จำนะครับ เลดครับเลดทั้งคันนะว่าเท่ครับเท่ แจ๋วแล้วท่านผู้ชมแจ๋วเลย ข้างในก็เป็นแบบนี้ครับข้างใน ยังไม่ยกตะแกรงขึ้นครับตะแกรงยังไม่ยกขึ้นครับ ตะแกรงยกขึ้นที่หลัง นี่ครับด้านบนครับด้านนี้ครับด้านบน ด้านบนก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ กำฟางฟางกำใหญ่ก็ ใหญ่มากครับเนี่ย ข้างบนก็ปูเลสครับข้างบนปูเลสทั้งหมดเลยครับ ข้างในก็ แจ๋วครับข้างในแจ๋วมากเลย แต่น็อตแล้วครับข้างในแต่น็อตแล้ว แต่น็อตทุกเล่มทุกใบ ข้างล่างก็แต่น็อตแล้วข้างล่าง เต้นเครื่องก็ทำใหม่ครับเต้นเครื่อง ทำใหม่แข็งแรงเลยครับ แข็งแรงดุดันเลย ที่บางโคนก็ทำใหม่ครับบางโคนของไบเทค ของรถเกี่ยว ทำใหม่ครับทำใหม่ ด้านล่างก็ใส่น้ำมันแล้ว ใบแตกก็ใส่น้ำมันแล้วครับใส่น้ำมันเครื่อง นี่ครับ ด้านล่างก็ทำเสร็จแล้วด้านล่างทำเสร็จแล้ว ด้านล่างก็รถเกี่ยวทำเสร็จแล้ว เหลือแต่ข้างบนครับข้างบนทำยังไม่ติด อันนี้ก็ เก็บทรงกันครับ เก็บแนวของรถเกี่ยวกัน เตรียม ตะโปงรถเกี่ยว ตามรถเกี่ยวกันครับ นี่ครับไต่น็อตแล้วครับ น็อตไต่ทุกใบทุกแผ่นนะครับ เติมไตเลนนี่ก็ดีครับไตเลนนี่ก็ดี ตอนฟางมันออกมาก็ได้มันยิงไกลๆหน่อยครับ ไกล เนี่ยฟางมันออกตรงนี้ครับฟางออกตรงนี้ยิงไกลปึ๊บปึ๊บเลย แจ๋วเลยนี่ตำใหม่ครับและอันนี้ก็ตำใหม่ใหม่ทั้ง ฟองฟางก็ตำใหม่ครับฟองฟาง แจ๋วเลยแจ๋วเลยท่านผู้ชมแจ๋วเลย ตำใหม่ครับฟองฟางตำใหม่ นี่ใต้เหล็กตำครับใต้เหล็กตำทั้งแผ่นนะครับแผ่น ใต้เหล็กตำครับ ตามให้ลูกค้าครับตามให้ลูกค้าลูกค้าให้ตามรถเกี่ยวตั้งคันให้ครับ ตายันก็ตามตั้งคันง่ายเลย สวยงามเลยครับ เดี๋ยวปาดูข้างบนอีกรอบครับ ข้างบนก็เป็นแบบนี้ครับข้างบน ข้างในก็ สะอาดมากครับสะอาดปิ้งเลยครับ เตื้อมไต่น็อตก็ดูดีครับ ตอนเกี่ยวข้าวไปก็ไม่ติดตูดครับไม่ติดคอ น็อตก็ไต่ทุกใบครับน็อตนี่ไต่ทุกใบเลย ไต่ทุกแผ่นไต่ทุกใบ อีกไม่นานก็ได้เดินได้ ลองระบบดูครับ อีกไม่นานก็ได้ลองระบบดู ลองปั่นตู้ลอง ตับตู้ดูครับ ปูแผ่นใหม่ทั้งคันครับ แผ่นเลสทั้งคัน ตำตูดใหม่ครับ ตูดรถเกี่ยวใหม่ ปูหางใหม่ตั้งแผ่นครับ ตะแกรงก็ยังไม่ตื้อมาครับตะแกรง อันนี้เป็นตะแกรงตำใหม่ครับ ฟองฟางเท่นะครับ ฟองฟางเท่จัดครับ ฟองฟางที่เอาไว้ฟางออกยิงไกลๆเลยครับ ฟางอะไรยิงไกลๆได้แจ๋วเลย นี่ก็เป็นที่ไต่ตู้ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ไต่ตู้ เจาะรูแล้วครับ เจาะรูแล้ว เจาะรูทุกอัน ทุกอันนะครับ เจาะรูทุกอันแล้ว พร้อมไต่ครับ พร้อมไต่ครับท่านผู้ชม พร้อมไต่ พร้อมไต่น็อต พร้อมไต่หนาม ยังไม่ตื้อหนามครับ หนาม ตื้อหนามเสร็จก็เอามาไต่เลยครับ ไต่กับตู้ครับ นะครับ ตู้อยู่นั่น ยังไม่เอาขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงครับ ตะแกรง ประมาณนี้ครับ บิ้วใหม่ทั้งคัน บิ้วใหม่ทั้งคอทั้งอะไรเลยครับ นี่ครับ คันนี้หมดเยอะครับ คันนี้หมดเยอะ ผมไม่บอกครับ หมดเท่าไหร่ ท่านผู้ชมเดาเองครับ คันนี้หมดเท่าไหร่ เท่าไหร่ล้าน เท่าไหร่แสน เท่าไหร่ คันนี้ก็หมดเยอะครับแต่เลนหมดเยอะอยู่ครับ บอกแค่นี้ก่อนครับ ไปดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ เลสตั้งคันเลยครับท่านผู้ชม คอยดูคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิวแสนดีเลยครับ